Unbox กระเป๋าที่ใช้แล้วชอบมากๆจนต้องซื้อสีใหม่เพิ่ม รีวิวกระเป๋าของแบรนด์ COZII รุ่น Alice จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วน้องใช้ง่ายแล้วก็match ง่ายมากๆ
แล้วตอนนี้เขาออกสีใหม่มาอีกแล้ว คืออึ้งในความสวยของน้องมาก
สีนี้คือสี Glacier Grey นะคะ คือมันเป็นเทาที่มีความละมุนวัสดุหนังใดๆของเขาเนี่ยจากที่เราใช้มาเนี่ยเป็นรอยยาก
พวก เราชอบ
detail อะไรเขาคือมีปั๊มแบรนด์ด้วย อันนี้เป็นสายสั้นนะคะ สามารถปรับความสั้นยาวได้ เอาพวงกุญแจมาห้อยนะคะสะพายแล้วคือน่ารักมากชอบดีไซน์กระเป๋ารุ่นนี้ตรงที่เขาแต่งเข็มขัดไว้ข้างหน้า
คือเราชอบ
ตัวขนาดกระเป๋าก็คือกำลังดีนะคะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปเขามีสายยาวมาให้ด้วยนะคะ
แล้วก็
ตัวสายก็คือปรับได้เหมือนกันไหนอยากได้ลุคทะมัดทะแมงมากขึ้นเนี่ยก็ใช้สายนี้ได้เลยสำหรับเราใบนี้คือสามารถแต่งให้เป็นลุคน่ารักน่ารักก็ได้
วัน สำหรับ
เท่ก็ได้ชิลก็ได้ใบที่อยากป้ายยาทุกคนเลยช่องกระเป๋าข้างหน้าเนี่ยก็สามารถใส่ของได้ข้างในเป็นผ้าซาตินอย่างดีเลยกระเป๋ามีทั้งช่องซิปแล้วก็ช่องเล็กให้ถ้าถามว่าใส่ของได้เยอะไหมจะบอกว่าของจำเป็นเนี่ยคือใส่ได้ครบหมด hand cream power bank หวีอันใหญ่เนี่ยคือเราใส่ได้หมดเลยทุกคน
เป็น ตรง แล้ว กับ แล้ว พวก
เป็นใบที่ทั้งสวยแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆใครยังไม่มีคือบอกเลยว่าควรมากๆนะคะ
ใคร
ใบนี้คือ 10 เต็ม 10